ว่าเขาเอิ้น
จากเข้าห้องโฟไฟ
เออเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เป็นแอปเปิ้ลอืม
อ่าค่ะค่ะ
บาทนี้บาทก็โทษนะพักกูเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แอปเปิ้ลกูเราได้เงื่อนไหลห้องมาท่องกับไรเขาเนาะ
โอ้ยพ่อเขาซื้อก็แตกวุ่นวุ่นวุ่น
แต่ของบ่คือเพื่อเดียว
โอ้นางเบิ้งเขาอะไรแบบนี้
อืม คนยังไม่มีดวงคนยังไม่มีโชคไม่ไม่มีวาสนา
นี่พอ พอแล้ว แล้วคนขับรถลูกเหรอพอคนขับรถลูก
ก็ยังไม่ได้ คนขาวอีนางนกแก้วเสียงแววแววดังมาแต่ตั้งไก่พุ่นเด้ถามว่างวดถึงมามีผู้ขาถือได้บ่พันบ่ได้บ่กลับคืนมาอีกแล้วพ่อคุณนี่เป็นหนังถือว่าได้มาเลยพ่อถือให้ติบ
เออ เออพ่อจะให้ทิป
พ่อจะมีติบให้
จ้ะ
อีนางนกแก้วเดี๋ยวเบิ่งกันต้นไหนล่ะมึง หาติบกันบ่แม่อันนี้กับบ่มีบ่มีว่ามีเอาตรงนั้นมาอืมอืมอันนี้กับบ่แม่นอันนี้กับบ่มี
เสียงดีเนาะปู่เนาะ
มันหยังเนาะมันคือหนังหมูหายไป
ลูกคอเพิ่นน่ะจักเอามาแต่ไส
บ่มีบ่มี
ต้นเทิงเด้ปู่
บ่มีเอาบ่ได้จักไหวอืมบ่มีอืมมันคือบ่มีจักไหว
ต้น อีกต้นหนึ่งปูเหลือต้น
อืม
บ่แม่บ่แม่เอานี้
หนึ่ง
เอานี้เอานี้เอาต้นพุ่นมาเอาต้น
ตัวนี้ บ่มี
เอาต้นมันมีมันถึงได้รกว่าเก่างวดถึงมามันก็ที่เขาคือร่างร่างเริ่มคือน้องเออ
เอาแล้ว
ว้าตัวปู่เอง
เบิ่งลูกยิ้มเออยิ้
เอาเอาเอา
ครับ
ม
เอาครับเอา
อืมเอาให้อีนางนกแก้วเริ่มให้ต่อทึ่งต่อห้องแล้วลูกเด้อให้แต่เริ่มแต่เริ่มเออให้หาย
ครับ เดี๋ยวยิ้มสิเบิ่งให้ปู่เอ้ ย
ติ๊บหายตนให้ร่ำร่ำรวยรวยจากพรของปู่ตา ให้ต่อชีวิตอีรังนกแก้วนะลูกนะจะเริญจะเริญลูก
จ้ะ ลูกก็ซอยบ่ฮู้จะซอยละพ่อเอ้ย
เอออาค่อยเป็นค่อยไปลูกค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกแล้วบ่ตายหรอกบ่ตาย
ค่ะค่ะ ค่ะพ่อ
เอามาพี่ให้ยิ้มเบิ่งดู
เบิ่งแล้วเห็นตัวไหนเนาะยิ้มกาลูนะแกงข้าว
เอา
เก้า
พี่น้องเพิ่นก็อยากเห็น ให้ยืมเบาโตนานแม่นโตดัง
ตัวใดเว้าดัง
เก้าสามสามปู่เอ้ย
โอ้ ยมันคือบ่ได้กล่าวหน้าแค่รอบ้านนี้
ๆ
มาคือคือได้แคนแคน
โอ้บ่ได้กลับเลยแม่นบ่ปู
อีนางนกแกนแม่ได้ยินบ่น้อง
โอ้ย นก นกเจ็ดแว้นจะเป็นจังไดอยู่บูพอนั่น
ไม่เป็นไรยังไม่ตายยังหายใจอยู่
เก้า
ยัง
จะ
สามสาม
ยังไง
มาหาพ่ออยู่อีนางนกแกนแว่น
เลยครับเด้อ
อ๋ออยาก
อืม วันนี้ให้อีนางนกแก้วไปถามเก้าเก้าอ้า
ครับ
วมันคือเป็นจังท
สามเก้าเก้าอ่ะ
ี ดังแม่งเลยอีหนังมาแรงทีวีมาไว้ข้างหลังอีพอเอออืมมันเป็นหยังจังเป็นจังถึงเนาะแปลกเนาะอืม
อ่ะ อ่า
มันไม่น่าแปลกแต่มันก็เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอืม
ค่ะพอ
อืมป้าแกอังเปาถือว่าค่ะอืมแกอังเปากว่า
ค่ะพอ
เพราะบางวันนี่อืม
ให้ใส่มือได้ละปูติ๊บนี่
ติ๊กนะเขาเรียกว่าอ่างเปา
ครับ อ่างเปา
อังเปา
ไม่หอดอ่างเปาพอดิ
เสนกแก้ว
วันนี้ไม่อ่างเปาหรืออีนางสมพร
เสนกแก้วใส่ใส่มือใด
อืมใช้ได้ทุกเมื่อยามจำเป็นอืม
ใช้ได้ยามจำเป็นพาดโอ้ยสมพอใส่บ่ได้ลืม โทษว่า
ดาวมาแสดงกามโยเลยเลยอีนางสมพรเอ้
เออ บ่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 ลืมโตบ่บ่บ่ลืม
ย อืม เขาเรียกอังเปา
จ้าจ้า
เข้าใจไหมเมื่อวานนี้อังเปา มาแรงนะอังเปามาแรง
อ่างเปามาแรงบ่ปู
เข้าเข้าใจบ่ล่ะยิ้มอ่างเป่ามา
ใช่
เข้าใจเข้าไกลอยู่เข้าใจ
แฮง
โอ้เข้าใจคือ
อยู่
เข้าเข้าไก่
เข้าไก่แท้คนนั้นคือไปเข้าไก่แท้คือว่าเข้าไก่ไก่อืมดื้อเบอร์ดื้ออ๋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 อถ้าเป็นจังถึงเรื่องของพ่อเป็นไปหลายแบบนี้
บ่
คนดีแปะบ่าผู้ใดเขาว่าอืมว่าดีแปะโคคุณได้อืมเนาะ
ค่ะบ่เป็นจั่งใดแก่มื้อเช้าผ่านบ่
ผ่าน
ผ่านติบ่
ผ่านตลอด
โอ้ยผ่านตลอด
ช่วงนี้ผ่านตลอด
ค่ะค่ะบ่
เฮ็ดหยังแทบเหมือ
เฮ็ดจังแซ่บ
มาทางเปิง
สร้างเป็นเนาะพ่อเนาะ
ดอกไม้ก็ชดชื่น
เออ
กินนี่ยังก็เรื่องข้อ
เออกษัตริย์เดียวพอดีเนาะพ่อตอนเช้าๆเนาะ
เออกินนี่ยังก็เรื่องข้ออืมครอบครัวกับมีชูอืมเรื่องแค่กันอืม
โอ้ ยแม่นอีหลีพ่อ
แปลกไปเนาะ
แม่สมพรกลับเมื่อนี่พอคุณต้นคนคุณต้นกิน
ค่ะค่ะพ่อ
น้องน้อง
เป็นหยังปูก็บอกเป็นดูแต่เมื่อนี่
เปลี่ยนชื่อให้เขาใหญ่เลย
เอิ้นว่าไหนหมูตะกี้ดิ
พ่อคุณทุ่มพ่อคุณ.
คือพ่อขุนคุ้มอืม
แม่สมพรตำแก้วก็แซ่บแล้วครับบัดนี้ครับขึ้นไป
แค่มืออืมตำแก้วกับแค่อืม
เออ
ปลาจอมนั่นแซ่บบ่ล่ะพ่อมื้อเช้านี่คือบ่
ไข่รู้ดอกไข่รู้
เออหักโป๊ะหักโป๊ะพริกเพิกเรียบร้อยนะพ่อ
พ่อเก่งรู้พ่อเก่ง
และไอ้ห่อห่อหมกอีหยังห่อหมกหยวกกล้วยไก่ๆแต่ลูกบ่ได้เฮ็ดนะพ่อลูกเอามาอุ่นซื้อตลาดมาน่ะ
เออดีแล้วละอีหยังก็ดีหมดแค่หมดนั่นละอืมก็ยังว่าอืมมันตรงกับรับพึกดกมันเลยก็เลยแค่อืม
จ้าบ่เจ ได้ ค่ะพอ พอแล้วลูกเดินทางกลับนี่ย่านรถติดเพราะเป็นเทศกาลพ่อเบิ่งลูกให้เด้อ
มันคือติดจังไหนเขาขี่คนละข้างนี้ล่ะ
เด้ออือขี่คนละคัน
ไผที่เอารถไปติดกันจัง
เออ
ไม่รู้ว่า
ค่ะ
แต่ขี่คนละขั้นกันตัวจะไปติดเขา อืมขั้นเขาขี่ติดเขาก็ขี่หนีอืม
พอเบิ่งให้เด้อ พอพอเบิ่งให้เด้อรถมันหลายพอเบิ่งให้เด้อ
เบิ่งป่านะเบิ่งรถมันถือเป็นหยังมันเบิ่งบ่ดีป่านเบิ่งโทรทัศน์ที่แบบเบิ่งรถอืมถ้าคือไปเบิ่งมันเฮ็ดหยังบ่ได้เป็นได้ป่วยมารถก็ได้อืมไปได้มาได้ก็แบบอีร่างทั้งพร้อมผ่านตลอดก็ยังว่าผ่านตลอด
ค่ะพอ ให้ไปดี ค่ะค่ะพอ ค่ะ ผ่านตลอด พอ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเมื่อก็ให้อีร่างนกแก้วไปต่อที่วิเตลหูจักบ่อืม
ค่ะ ค่ะพ่อค่ะ
พ่อแกะอังเปา
ค่ะ
อืมเมื่อนี้แกะอังเปา
แล้วแล้ว
เข้าใจเนาะ
พอแล้วมันเป่านี่บ่ล่ะ
ขั้นถือถามถือชม
อืม
งวดหน้าเนาะจังมามัน
ค่ะพอค่ะ
งวดนี้บอกบ่ได้เวลานั้นคือดวนมาอ้ออ้ออ้อ
อ้าตัวของปูคือปวดแต่เดี๋ยวนี้
เสียงปู่ตาให้ฟังแก้วเสียงหวานหวานๆให้ฟังแน่งวดที่มาให้มันออกแน่แน่ชมพ่อน้อยที่ดวนมาอ้ออ้ออ้ออืมอืม
โอ
อืมอืมอืมอื้
ยพอนี่
ม
ม่วนขึ้นทุกมื้อเลยเด้เนี่ยพอเนี่ย
มาละบ่ได้หัดหนักร้ายเพียงพอ
อ้อ
แม่คู่อายพุ่นเลยเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อลองเบิ่งเขาแล้วสิได้มาขอวิชาน้ำพอ
แหมบ่เว้าแล้วเดี๋ยวนี้
ลองเบิ่งทางแล้ว
ฮ้องเอาม่วนเด้บัดนี้
เออกะร่ำม่วงเนาะหืม
พอ FC ณัชชาเนี่ย FC รายชื่อรายเสียง
เออร้ายคือร้ายเขียงคือมาร้ายคือร้ายเขียงเลี้ยงน้ำเดี๋ยวเบิ่งก็เริ่มมาแดงกึ่งคืนทิศเกิดทั้งไทยถึงเอ้งั้นก็ต้องลงไว้เกิดเนาะ
จ้า FC ค่ะ
อืมเกิดกระดิ่งเนาะ
จ้า
อืมเกิดกระดิ่งหนึ่งกระดิ่งเด้ออีนางของพ่อเห็นว่าเห็นยอดไหม
ค่ะ เห็นค่ะพ่อ
นางละเอาเมียเอาเมียฝากคุณขึ้นนะเด้อ
เอาอันใดเมียล่ะพ่อ
เอาปู่ไทยไทย
เอาตัวไทยๆ
เอาไปบอกแล้วเด้อคุณพึ่งเอ้ยอีพ่อเอามาฝากเห็นบ่เนาะมีถอยเข่งนึงกับเลขทิพย์เกตพ่อว่ามึงจะถอกกูต่อไป บอกว่า ขั้นว่ามึงอยากได้ ไปเอาของตรงนั้นนั้นเลย
หืม
จำแล้ว
จำได้เอาเอาสอง
เอาไปฝากบักคุ้มครึ่งหามันเข้าหนาบุ
อืมเอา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 นี่ไปพ่อ
เขาคือคือไง
ค่ะ
อืม
ค่ะพ่อ
นั่นละอืมไปฝากให้เขาชื่นใจเด้ออีนางสมพร
ค่ะ
เฮ็ดคอรอแรงตึ้งครึ่งอยู่เนี่ยไผเห็นบ้าง
เอา
ลืมเห็นบ้าง
เห็นอยู่ปูเอาไปฝากพ่อคุณเทิมเทิงหกตัวเลยบ่ปู
เห็นจ้าปู
อะไรก็คือเอาแล้วน้องครับอืม
เต็มเต็มๆนะที่ปูนั่น
อยากได้สองตัวเก่าทักเลยได้หกเก่าหกข้างหาคือได้ <laughs> พอคือว่าหาคือได้จะถ่ายสองตัวแล้ว
โอ้ครับผม
พอว่าท่านบอกเลยได้พอว่าชิเกตคือคืออืมเนาะ
ครับ
จ้าปู
ครับ
จักแล้วก็ชิเกตไปร่วมกันบ่อืมชิเกต
ลงจ้าปู
นะ
ของ
จ้า
ร่วมกันอืม
ของฝากพ่อคุณทึมติปู
เออให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาแล้วลูกเราร่วมบุญกันมา
คนขึ้นเดียว เขียนชื่อ
ครับผม
ให้เจริญเจริญวันนี้วันที่สิบเจ็ดคิวแรก
จ้า
อืมคิวแรกนะลูกนะจำไว้นะ
ค่ะค่ะพอค่ะ
ให้นั่งสมพรไปฝากคุณทึ่งนะ
ค่ะพอ
ฝากถอยเข่งหนึ่งพร้อมกับ อืมยอดผ้าป่าสิบเอ็ด
ค่ะ
เริ่มวันที่สิบเอ็ดคิวแรกอืม
ครับผม
เนาะ
จ้า
ค่ะ
เข้าใจเนาะ
ครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
อืม
เข้าใจค่ะ
ของ
แม่ว่าหนึ่ง
จ้า
ถือว่าอันหนึ่งให้ฟัง
ค่ะ
อีนั่งราถามมาว่าถือเฮ็ดถุงเท้าเวชสุวรรณจักถุงมาทานว่าข้างเฮ็ดสิได้เริ่มเย็บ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 เขาเอิ่นเย็บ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 นะ
จ้า
ถามว่าใคร
ครับ
จ้า
องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์นะลูกไม่ใช่เป็นเหรียญนะเป็นองค์
จ้า
องค์ท้าวเวสสุวรรณเอออีนั่งราว่าวันที่สิบเก้าเป็นสิริมงคล เออท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนึ่งเก้า
ครับผม
เข้าใจเนาะ
ค่ะเข้าใจ
เข้าใจจ้า
เออ จะทำมากี่ถุงอีพ่อสามร้อยเก้าสิบห้าถุง
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าถุงนะปูเนาะ
อืมมาหลายรุ่นทางท้าวเวสสุวรรณเด้อ
ครับผม
สามร้อยเก้าสิบห้าถุงนะลูกเด้อ
ครับ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดถุงแบบเดียวกับที่
จ้าเดี๋ยว
ปูให้สมพรถุงขาวๆนั่นหรือที่ตีหัวอยู่นั่นน่ะ
มาคือกัน
โอ้ย ตีคักตีแน่พุ่นเนาะพอ
สามร้อยเก้าสิบห้าถุงจำได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออ บอกเขาผลิตมาเลยเด้อสามร้อยเก้าสิบห้า
จ้าปู
ท้าวเวสสุวรรณสามร้อยเก้าห้า
จ้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
เข้าใจ
ครับ
พอ
จ้า
วันนี้คิวแรกคือวันที่สิบเอ็ด
เข้าใจค่ะ
จ้า
วันนี้คิวแรกวันที่
เนาะ
จ้า
สิบเจ็ด
เออ บาทนี่ถุงกระเท้าเก้าหานั่นแหละอืมตรงไปเลยอย่าเลี้ยวเลยตรงนะ
ตรงอย่างเดียวแต่พอ
ตรงๆเลยมันบ่ปู
หามเลี้ยวเล็กขาดเด้ออืม
ห้ามเดียว ตะเลิดบ่ล่ะพ่อตะเลิดตื้มบ่
ผู้ใดสิไปตะเลือหืม
เอาพอ
หืม
พอน้ำมะพร้าวก่อน
อืมน้ำมะพร้าวนี่กินแล้วหุ่นที่ดี อีพอทางวางหุ่นดีนางดูเฮ็ดเอ็ดไปดูนี่ว่ามันพาถังกระจางอีพอเอ้ยว่าคือน้ำบักพร้าวแล้วคือหุ่นดีอีร่างลาว่าบ่เชียดอกว่าท่านว่าอืมเชียว่าจังไหนวะสุขภาพดีนะอืมเป็นน้ำมนต์พอร้ายรักษาสุขภาพร่างกาย
ครับผม
ค่ะ
ให้ร่างกาย เออ ของอีร่างหลาพอ เออ ให้ดูต้องคงประพันธ์ให้ดูดีมีแห้งอืม
จ้า จ้า
ครับ
ให้เป็นที่พึ่งทางใจของลูกของหลาน
ค่ะ
เท่าโลกเนาะลูกเนาะอากินแล้วให้ห้างไม่ดีได้กินแล้วให้เจริญเจริญ
ค่ะ
กินแล้วให้ผ้าคนเฮ็ดคนขางอืมเนาะอืม
ค่ะ ค่ะพอ ค่ะ อย่าหักแต่ตีนางหลาเด้อพอเด้อ
กินบ่ได้หรอกอีร่างสมพ่อไปใช้ขันอื่นพุ่น
เอากินก่อนพ่อกินก่อน
เออ ให้อีร่างสมพ่อใช้กระโปรง หักแน่เนาะอีพอ
เออ
มันไม่ที่หกหรอกพอแล้วเอาหลายวัน
เออบ่พอกินก่อนมันสิเหี่ยพอหักสมพรนำนะเด้ออย่าหักแต่นางหลาผู้เดียวเด้
ขันบ่หักอีนางสมพรเคลียร์ถึงไปโดนแล้ว
อ๋อค่ะพอค่ะ
บ่เอาแนวไว้ไว้บ่เอาแนวไว้มาวางบ่เอาแนวขี่ดื้อขี่รานเอามาไว้ถ้าต้มดู
ค่ะ
มาเป็นจะคือจะอีนางสมพรมันกะร้อนคือหนังบ่ธรรมดาคือเอาประกอบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วางเลยครับ
ว่ามันธรรมดาเรื่องอีนางสมพร
ค่ะพอ
ดื้อด้าน
บ่ดื้อแล้วเซาแล้ว
บ่บ่ฟังความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่เด้อ
ว่าจังไดครับ ผมอัดคลิปอยู่ไหมวางเลย
จ้าเซาแล้วพอเซาแล้วเซาแล้ว
เออ ดีแล้วละดีแล้วละได้มากทักการะบูชาสถานคือแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะเซาแล้วเซาแล้วพอ ค่ะ ค่ะ ค่ะพอ
โรคร้านทุกผู้ทุกคนก็สิได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานคอยเฮ็ดคอยถามไปลูก
ค่ะ
ทำรับผู้บ่ท่านใดพ่อก็สิจัดคิวให้เร็วๆนี่ล่ะลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะพอ
ให้ไปหาให้มันได้คันมันบ่ได้งวดนี้ก็อืมหาหนักอยู่เด้อ
หายากที่พอ
เออว่าที่ที่เกิดหางานอืมบ่มีเหรอ
อืม จ้ะ
จักหน่อยบ่มีแล้วอืม
ค่ะค่ะพอ
ไม่มีแน่
ค่ะ
พ่อบอกแล้วว่ามีนะ
ค่ะ ไปเดี๋ยวไปหาไว้จักหน่อยพอเอ้ย
อืม
นิดๆหน่อยๆ
อืม
พอมื้อนี้ลูกบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อลูกมีหนี้มีภาระหลายก็แบ่งปันแล้วก็ใส่
เออบ่เป็นหนังเป็นสะพานบุญให้เขาเออ
ก็ใส่ ค่ะ บ่ของของลูกก็มีอยู่ในหั้นนำพอ
หกจักแล้วหกจักแล้วแกงมาเรื่องแล้วรู้แล้วอืม
ค่ะ ค่ะค่ะพอค่ะ ค่ะ
เออเป็นชาวพานบุญให้เขาเออ เขากินเขาท่านแต่มาเฮ็ดมาถางมาถวาย
ค่ะพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาก็ได้บุญได้กุศลน้ำเขาคือกัน
ลางคนเขา เขายังบ่ทันได้เงินพอเดี๋ยวเขานั่นนั่นมาเดี๋ยวอีกสี่หามือลูกมาอีก
ถามว่าอีนางสมพรได้มาเถอะแน่นอนบ่ได้มาบ่ได้
ค่ะมา ค่ะค่ะพอ
อืม เป็นหยังถือบ่ได้มาคือเอาต้นกาดพึกษ์มาอืมเป็นคิวสุดท้าย
โอ้เป็น
เดี๋ยวค่อยจะบอก
ค่ะค่ะพ่อค่ะค่ะพ่อ
เนาะ เดี๋ยวคิวสุดท้ายค่อยบอกเนาะอืม
โอ้สงสัยลูกยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่หรอวะพอสัตว์
อืมก็ไปตรวจคือ
ค่ะ
ถ้าถูกก็หารครึ่ง
ค่ะ โอเค
แต่ต้นทุนไม่จ่ายช่วยนะอืม
โอ้ต้นทุนรู้รู้บ่บ่บ่
ไม่จ่ายช่วยหรอกเพราะต้นทุนมัน
ค่ะค่ะค่ะ
มันเยอะ อืม
เออต้นทุนมันเยอะ
อืม
พอเอาครึ่งครึ่งเลยปะติ
โครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
เหมือนเดิม
เข้าโครงการเลยพอเอ้ย
จัดด่วนอนุมัติด่วน
ค่ะ ค่ะอนุมัติด่วน
ถ้าถูกใจเนาะอืมอ้าเมิดไปบัด
ค่ะค่ะ เบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึเดี๋ยวเขาตอนแรกพอเขาตอนแรกเลี้ยง
ตอนแรก
เออมาเรื่อยๆมา
จัดคิวมาแล้ว
เขียน
เรื่อยๆเรื่อง
ค่ะ
ซื้อว่าท่าน
คิวมาเรื่องคิวมาอาจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเริ่ม
ค่ะพอดีพอดีสมพรสิกลับก่อนเด้อพอเด้อ
สาธุ
ให้
กลับ
สาธุ
มีโชคมีราบมี
ก่อนค่ะค่ะ
สาธุ
โชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วอีร่างสมพ่อนะ
ค่ะ ค่ะพอ
ถ้าอีร่างนกแก้วแล้วลูกเด้อขับรถดีๆได้ให้คนแท่งแล้วลูกเด้อจะไปตีรถน้ำเขาเออคอยไปคอยมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออแรงรอยยี่สิบกับพ่อหรอกอืมแต่ไปแรงหลายก็นั่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อืมอ่าจะเริ่มจะเริ่ม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางก่อนกลับบ้านเนาะของแม่สมพรค่ะ ที่อ่อนปูได้ก็มีเก้าศูนย์มีสี่ศูนย์ค่ะ กับเก้าสามสามสามเก้าเก้าค่ะหนึ่งเจ็ดสามเก้าห้าเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดค่ะก็ไปหยิบไปตัดเล่นเนาะค่ะ เพื่อจะได้หยิบได้จับต่องวดค่ะ FC เฮากับพิจารณาเอาเนาะค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางค่ะ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสกาสำหรับคลิปนี้โชคหมานรับรวยสุขุสุขคน
เอาแต่สามกับแปดตัวเดียวกันเลยพี่น้อง
ค่ะ
สามกับแปดตัวเดียวกัน
ตายเห็นไหมล่ะไอ้ก็ให้ก็ให้รางวัลคนขับ
ครับผม
ค่ะ
ที่นี่ให้มาอหย่างอ่ะ เลขอ่ะ
เอาเก้าสามสาม
ไอ
แล้วก็สามเช้ากับแปดแปดมันเป็นจังไหนมันพ่อกับพ่อให้อหย่างพ่อให้เป่าบ่
ค่ะ
ครับ
พ่อให้เป่า แล้วคนขับรถนี่ ให้คนขับรถนี่ไปหยิบจังไหนนี่คือสามกับแปดมันตัวเดียวกัน
โอ
ค่ะ
ไป้
ครับผม
ดีแล้วตัวหนาตัวเดียวกันด้วยนะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
ดูนี่ดูนี่อย่ามาถ่ายหน้านี่ถ่ายนี่
เก้าสามสาม
นี่นะครับเด้อ
ค่ะเก้าสามสามค่ะ
เออ
ครับ
แต่ว่าแปดกับสาม
เก้าแปดแปดแม่สมพรว่าแปดกับสามเป็นตัวเดียวกัน
เอ
ครับครับก็รุ่นร่องเบิงครับ
ค่ะ
เออ
ผม คร
เอาเบิ่งอ่ะ
ับขอบคุณครับคุณแม่เดินทาง
ค่ะ
จ้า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 
ปลอดภัยนะครับเอ้ยสวกสวกมันมันๆหวดสีมาเอา
เอา FC ที่
ครับ
ที่บริจาคมาคนละนิดละน้อยนี่เรียบร้อยแล้วเด้อ
ค่ะ
ครับ
ถวายปูเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แม่สมพรได้ถวายให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ค่ะ
จ้า
กับจองคิวแรก
ค่ะคิวแรกเลยค่ะ
เออจองจองจองคิวแรกเฝ้า
ครับเป้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มาปิดท้ายต่อจบอีกได้เพราะว่าเพิ่นโอนเงินมา ยังบ่ทันเบิดละ
ครับ
ค่ะ
คนเพิ่นเพิ่นกำลังไปขึ้นเงินลอตเตอรี่อยู่
ครับ เอาไปเที่ยวนะครับเอา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเที่ยวหน้าเอามาเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ครับผม
มาอีกก็มาถึงก็ ใส่ต้นเงินปิดรายการ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เออโอเค
คร
โอัเคโอเคจ้า
บส่งๆมันๆครับคุณแม่
ค่ะค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับทางแอดก็ได้มา
จ้ามาค่ะ
ส่งแม่สมพรนะครับเนาะแม่สมพรได้กลับบ้านเพิ่นก็มา
ค่ะ
มาสองมือแล้ว
นอนอยู่สองคืนแล้ว ครับเพิ่นกระซอกกระซอกกระมานที่แตงโม
มาจ้า
ค่ะ
หอบเงินล้านกลับบ้าน
ค่ะ
ครับผมก็งวดสิมาก็ขอให้แม่สมพรโชคๆมันๆคือเก่าครับงวดนี้เงินล้านแตกงวดสิมาให้หกล้านแตก
ค่ะ
ครับผมครับทางต้องก็ทำภารกิจคิดเช็ดอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะสุขๆมันๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ